วันนี้เราจะมาแกงฟักทองนะครับ ก็จะมีฟักทอง กากหมู พริกแกง แล้วก็ใบนางรักหรือผักอีตู่นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาเตรียมหั่นฟักทอง เด็ดใบแมงลัก แล้วก็สับกากหมู ข้างน้ำมันร้อนๆ แล้วก็ใส่พริกแกง คั่วพริกแกงให้หอมๆ นะครับ หอมได้ที่แล้วเราก็จะใส่ฟักทองลงไป คนให้เข้ากับพริกแกง จะได้กลิ่นหอมของพริกนะครับ จากนั้นก็จะเติมน้ำลงไป ต้มให้เดือด แล้วเราก็จะปรุงรสด้วยน้ำปลา แล้วก็ใส่ปลาแดกบองนะครับ ถ้าใครมี ถ้าไม่มีก็น้ำปลาร้าหรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ แล้วแต่ชอบ หลังจากนั้นก็ใส่กากหมูลงไป คนให้มันจมน้ำให้มันสุกนะครับ หลังจากนั้นเราปิดแก๊สเลยนะครับ แล้วก็ใส่ใบนางรักหรือใบอีตู่นะครับ ลงไปนะครับ จะได้กลิ่นหอมมากครับ เรียบร้อยครับ แกงฟักทอง